สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่าน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม แต่ถ้าหากท่านผูกดวงแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกุมภ์ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดาวพระราหู คือดาวประจำตัวของท่านได้โคจรอยู่ในภพสหัสชะ โดยโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชค ร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรได้ราชาโชค และยังมีดาวพระเสาร์ที่โคจรมาทับจุดเกิดของท่าน ทำให้ในด้านดีช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะได้รับโอกาสดีๆจากการเดินทาง ได้เจอช่องทาง เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อาจได้เดินทางทั้งใกล้และไกล ได้พบเจอเพื่อนสังคมเก่าๆที่ท่านรู้จัก หรือเพื่อนเก่าหายหน้าหายตาไป หรือเพื่อนที่อยู่ไกลๆจะมีการติดต่อไปมาหาสู่กัน ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นจะไม่ค่อยอยู่กับที่ ชีพจรลงเท้า อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือไม่ค่อยอยู่เป็นที่เป็นทาง ท่านใดทำงานที่ต้องมีการเดินทาง หรือเดินทางบ่อยได้นะคะ อันนี้ดีนะในอีกมุมหนึ่งบางท่านก็ได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วย อาจจะเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงที่ท่านรู้จักก็ได้นะคะ เจ็บป่วยท่านเลยต้องไปเยี่ยมเยียน หรือมีการติดต่อพูดคุยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นต้องระวังก็คือว่าการที่มีดาวพระอังคารนะคะ โคจรในมุมมรณะ และได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องระวังอุบัติเหตุที่มาจากการเดินทาง การเดินทางมีอุปสรรคขัดขวาง ติดขัด ขับรถขับลาต้องใช้ความระมัดระวัง อย่าใจร้อน อย่าเกี้ยวกาด อย่าหาเรื่องใคร หรือใครมาหาเรื่องท่าน ขอให้ท่านใจร่มๆ ใจเย็นๆ ปล่อยวางไปนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าระวังเรื่องของของมีคม อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับช่องท้องด้วย และช่วงนี้ท่านเองอาจจะรู้สึกเครียดง่าย วิตกจริต วิตกกังวล คิดไปคิดมาวกไปวนมา ไม่ปล่อยวางด้วย เหมือนแบกอะไรไว้ที่ตัวเองค่อนข้างเยอะ หนักบ้าง ปล่อยปล่อยไปบ้าง โดยทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นต้องชอบเก็บตัว ไม่อยากสุงสิงกับใคร บางท่านก็ถูกกดดัน มีเรื่องอึดอัดใจอยู่ภายในด้วย ช่วงนี้ทำอะไรขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านไตร่ตรองให้ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่าไปทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อย่าทำเรื่องที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎระเบียบด้วย ไม่งั้นผลเสียจะตามมา เป็นชนิดที่เรียกว่ายืดเยื้อ เรื้อรัง แก้ไขยาก ระวังการถูกฟ้อง ถูกใส่ความ ในวันที่ เก้า กันยายน ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าภพปุตตะ ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมนั้น อาจจะเหนื่อยใจกับคนในครอบครัว บุตรหลานบริวารลูกจ้างลูกน้องของท่าน หรือบุคคลที่อายุน้อยกว่า มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น ภายในครอบครัว รวมถึงบุตรหลานบริวารของท่าน หรืออาจจะมีเรื่องไม่ลงรอยกับญาติพี่น้อง กับผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้ท่านใดนะคะ ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับญาติพี่น้องกับคุณพ่อคุณแม่ สภาวะจิตใจของท่านอาจจะไม่ค่อยอยากอยู่บ้าน หรือมีเหตุที่ต้องห่างไกลบ้าน ห่างไกลคุณพ่อคุณแม่ ด้วยเรื่องของการงาน ด้วยภาระหน้าที่ก็ได้ ช่วงนี้นะคะ หากชาวลัคนาราศีกุมต้องออกไปนอกบ้าน ไม่อยู่บ้าน ควรดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านให้ดีๆ ส่วนท่านใดที่จะไปเสริม เติมแต่ง เสริมความงาม ศัลยกรรมช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการไปทำนะคะ ควรจะคิดไปก่อน ดูไปก่อน วางแผนไปก่อน บางท่านทำมาแล้ว อาจจะต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น ทางด้านการเงิน ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสบดี คือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุม ได้โคจรเป็นราชาโชค ในภพสหัชชะ ร่วมกับดาวพระราหู ทำให้การเงินรายได้ส่วนใหญ่ มักจะมาจากการติดต่อการเป็นตัวแทนในหน้า ซื้อมาขายไป การรับจ็อบเป็นจ็อบจ็อบ การพูดการเจรจา การซื้อการขาย มีเพื่อนฝูงชักนำรายได้ แนะนำลูกค้ามาให้กับท่าน รวมถึงท่านใดที่มีรายได้เสริมนะคะ ก็ยังคงมีทางที่จะได้เงินมาเช่นเดียวกัน ยังหมุนเวียนค่อนข้างดี แต่การที่ดาวการเงินของท่านนั้น โคจรวิกลคติ ถอยหลังพักองศาอยู่แบบนี้นะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมจะไว้ใจในเรื่องการเงินมากไม่ได้ อาจจะมีเหตุผันผวนในเรื่องของความล่าช้า ยิ่งท่านใดต้องคอยหมุนเงิน ก็ต้องมีทุนสำรองไว้ด้วยนะ ไม่งั้นชักหน้าไม่ถึงหลังแน่นอน และช่วงนี้ก็ไม่ใช่จังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติม หรือทำอะไรใหญ่โตมากนัก หากจะลงทุนจริงๆนะคะ ก็ขอให้ลงทุนหมุนเวียนกับธุรกิจของท่าน ทำคนเดียว อย่าได้ไปร่วมหุ้นกับใคร ระวังการถูกชักชวนไปร่วมลงทุน ระวังถูกหวังผลประโยชน์ ถูกหลอกด้วย บางท่านก็เกิดภาวะอึดอัดใจ เรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัว ทำให้มีปัญหากับหุ้นส่วนได้ บางทีผู้ร่วมลงทุนกับท่าน หรือหุ้นส่วนของท่านอาจจะมาสร้างปัญหา จะขอยกเลิกสัญญาไปเลยก็มี หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงสัญญากันเกิดขึ้น รวมถึงลูกค้าของท่าน ที่เคยทำสัญญากันนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้ หรือไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ นอกจากเรื่องของความล่าช้าในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกุมแล้วนั้น ก็ยังคงต้องระวังมีเหตุ ได้เงินมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถูกหัก ถูกทอน โดนค่านู่นค่านี่ค่านั่น ในวันที่ สิบแปด กันยายน ดาวพระอาทิตย์นะคะจะโคจรเข้าพบมรณะ และในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวพระพุธจะโคจรเข้าพบมรณะเช่นเดียวกัน โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดและเกษตราธิบดี ตามมาด้วยดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าพบปัตตนิ ทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้น จะมีความผันผวนมากในเรื่องของการเงิน ขอให้ท่านได้เงินมานะคะ รัดเข็มขัดให้ดี วางแผนให้ดี อะไรไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อ ระวังจะมีเรื่องเสียหายเกี่ยวกับทรัพย์สินของท่าน อาจจะถูกขโมย ถูกโจรกรรม ถูกเอาเปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง หรือตัวท่านเองเนี่ยลืมวางของไว้ไม่เป็นที่ ทรัพย์สินสูญหายไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบพกของมีค่า อันนี้ต้องระวัง โดยเฉพาะทอง เพชร บัตรเครดิตต่างๆ หรือแม้แต่เช็คต่างๆด้วย เช็คเงินสดอะไรพวกนี้นะคะ และดูแล้วนะคะ รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้ มักจะมีรายจ่ายรออยู่ด้วย ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย อาจารย์ได้บอกท่านไว้ล่วงหน้าแล้วนะ ท่านต้องวางแผนดีๆ รับรองว่าท่านจะอยู่รอด ปลอดภัย ไม่เกิดปัญหาเรื่องการเงินแน่นอน ทางด้านการงาน ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน อาจจะต้องทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจกับงานค่อนข้างเยอะ เหนื่อยหน่อย เพราะงานที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะนำปัญหามาให้กับท่าน ต้องคอยแก้ไขจัดการ บางท่านก็ถูกกดดันจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงนี้หาที่พึ่งได้ยาก ท่านต้องพึ่งพาตัวเองล้วนๆ ปัญหาเดิมๆจบไปปัญหาใหม่ประดังเข้ามาด้วย ทดสอบความสามารถของท่าน จนบางทีชาวลัคนาราศีกุมนั้น อาจจะรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ เบื่อ อยากลาออก อยากจะเปลี่ยนงานด้วย แต่ท่านใดทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ทำกับคนต่างชาติ บริษัทต่างชาติ ทำนำเข้าส่งออก การติดต่อการเดินทางไกล ต่างถิ่นแดนไกลหรือพวกเซลล์ที่มีการเดินทางบ่อยตัวแทนนายหน้าการขายของเก่าขายของมือสองขายประกันอาชีพเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาบำรุงรักษาเช่นสายช่างจะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานจะไม่ค่อยเจอปัญหามากนักในอีกเรื่องนึงนะคะคือเรื่องสัญญาเอกสารต่างๆต้องดูให้รอบคอบระวังเอกสารสูญหายหาไม่เจอและยิ่งท่านใดทำงานร่วมกับคนหมู่มากท่านจะไว้ใจไม่ได้เลยนะช่วงนี้ทำอะไรเหมือนเป็นเป้าสายตาถูกจับตามองตลอดเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่ผิดพลาดอย่าทำอะไรที่มีช่องโหว่เด็ดขาดช่วงนี้ท่านจะอยู่ในสายตาของคนรอบข้างภายในองค์กรของท่านและอยู่ในสายตาของเจ้านายด้วยทางด้านความรักคนโสดขอให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะโฟกัสไปกับเรื่องอื่นจะดีกว่าไม่งั้นจะมีปัญหาอีรุงตุงนางเกิดขึ้นทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยประคับประคองกันให้ดีนะหนักนิดเบาหน่อยก็อย่าไปคิดเยอะอย่าหาเรื่องอย่าเอาเรื่องเก่าๆเดิมๆกลับมาพูดหรือเอาเรื่องเก่าๆเดิมๆมาทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งและที่สำคัญคือช่วงนี้อย่าคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองอย่าคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นทั้งๆที่ยังไม่ได้เกิดเรื่องขึ้นก็ขอให้ท่านใจร่มๆใจเย็นๆนิดนึงนะและอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะและที่สำคัญคือกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาในคอมเมนต์ด้วยนะคะก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะฝากติดตามคลิปอาจารย์ต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ